อ้าวสวัสดีครับเพื่อนๆเรามาอยู่กับของเล่นนะครับ PAW Patrol รถตักดิน มาดูกันเลยครับด้านในเป็นอย่างไรนี่ออกมานะครับเปิดสวิตช์นี้ ขึ้นนี่มันก็จะ นี่ตักดินนะครับเขาเรียกว่ามันโยกนะครับ โอ้โห ใช้ได้นะครับอืมตัวนี้ก็เป็นเจ้าปลาฉลามนะครับ อืม แต่ชนถอยแต่มันเหมือนแบบจะชนไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับเจ้าตัวนี้ ตัวนี้ก็ Raptor Raptor ตัวนี้จะเดินช้าๆครับเดินช้าๆนี่ก็เจ้าสุนัข ตาสีเขียวปากสีแดง เจ้าตัวนี้อะไรครับเนี่ยแมวป่าใช่ไหม หรือว่ากระรอก ไม่แน่ใจนะครับมันคืออะไร นี่ตัวนี้ก็ม้าครับ ม้าแต่รู้สึกว่าระบบเสียงมันจะพังไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตัวนี้เป็นเจ้าไดโนเสาร์สไปโนซอรัส นี่ขยับปากได้ด้วยครับ อันนี้มาวิ่งอีกตัวหนึ่งเป็นไดโนเสาร์แบบพ่นพิษ อ่ามาเลยดีกว่าแก๊งไดโนเสาร์ทั้งหมดเลย นี่เป็นไดโนเสาร์กินพืชนะครับจะวิ่งช้าๆนะ แบคิโอซอรัสเหมือนกับเจ้าตัวนี้เลยนี่แบคิโอซอรัส อ่ะ ปิดสวิตช์ตรงนี้เดี๋ยวเราจะมาดูคู่สุดท้ายก็คือเจ้า คอกโคได จระเข้นะครับแบบชนถอย สีเหลืองแล้วก็สีเขียวนั่นเองนี่ก็จะชนถอยลักษณะแบบนี้ครับ โอเคครับแล้วเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย